เตรียมตัวเดินทางปั่นจักรยานกันในวันที่สี่ค่ะ
พี่จอนวันนี้เราจะปั่นจากเมืองอะไรอ่ะ ไปเมืองอะไรอ่ะ
วันนี้ไปเมืองเอ่อปั่นจากเมืองซาเน่นครับ ไปเมืองที่ชื่อว่าเมือง Gruyere ครับ เมืองแห่งชีส ชีสที่น่าเขาดังมาก เดี๋ยวเราไปดูโรงงานชีสกันด้วยในวันนี้
Go, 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 go. Pizza, pizza.
ก่อนออกจากโรงแรมก็บรีฟเส้นทางกันสั้นๆเหมือนเดิมค่ะ
Yeah, it's all most of the
เริ่มปั่นออกจากโรงแรมจะเป็นทางไหลลงประมาณ สี่ กิโลนะคะ แต่ไม่สามารถยกมือถือขึ้นมาถ่ายให้ทุกคนดูได้เลยค่ะ กลัวว่าจะเป็นอันตรายด้วย แต่อยากให้ทุกคนได้เห็นวิวนั้นมันสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ ตรงนี้เราก็อยู่ตรงใจกลาง Promenade นะคะ ที่เดิมที่เราปั่นมาเมื่อวานเลยค่ะ วันนี้เราจะปั่นจากเมือง gsaad ไปที่เมือง Gruyere ค่ะ ระยะทางของวันนี้ก็ประมาณ สี่สิบ โลค่ะ
เริ่มชันนะคะ
ระหว่างทางก็จะเป็นทางขึ้นๆลงๆสลับกันไปค่ะ ตอนนี้เราก็เพลิดเพลินกับธรรมชาติของ Switzerland ในทุกมุมเลยนะคะ ทั้งภูเขาทุ่งหญ้าแล้วก็ดอกไม้เลยค่ะ การมาเที่ยวโดยการปั่นจักรยานเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันทำให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ
บอกเลยว่าช่วงไหลลงนะ ใครมาสนุกมากวิวสวยอากาศดีที่สุด
Switzerland เป็นประเทศที่มีภูเขามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้อากาศที่นี่เย็นตลอดทั้งปีเลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆดื่มด่ำกับบรรยากาศสองข้างทางกับอากาศเย็นๆสบายแบบนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเลยค่ะ มันมีความสุขที่สุดเลย
<laughs>
ปั่นมาได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าโลเราก็แวะเข้าห้องน้ำแวะเติมน้ำกันตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางกันต่อ เดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่ Gruyere ค่ะ ก่อนที่จะเข้าเมือง Gruyere นะคะ เราก็จะมีความชันให้ไต่เล่นกันเล็กน้อยค่ะ เรามาถึง Gruyere แล้วนะคะ บรรยากาศของเมืองจะเป็นยุคกลางปูด้วยพื้นหิน แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ตรงใจกลางเมืองด้วยค่ะ ตรงถนนตรงนี้นะคะ จะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ ร้านอาหาร โรงพยาบาล โรงแรมนะคะ เรียงตัวกันอยู่ตรงบริเวณนี้เลยค่ะ
With the scaffolding somewhere there.
มาเที่ยวกันต่อที่โรงงานผลิตชีสนะคะ ซึ่งจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับปราสาท Gruyere ซึ่งอยู่บริเวณเดียวกันกับโรงแรมที่เราพักกันเลยค่ะ มาถึงนี่แล้วเราก็ไม่พลาดค่ะ พักทานอาหารกลางวันทานชีสกันเลย มาต่อกันที่โรงงานช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีประวัติความเป็นมาขั้นตอนการผลิต แล้วก็มีช็อกโกแลตให้ชิมด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยการช็อปช็อกโกแลตเป็นของฝากกลับบ้านกันได้เลยค่ะ กลับมาที่ที่พักแล้วเราก็มาเดินเล่นกันที่ปราสาท Gruyere กันนิดนึงค่ะ แล้วก็มาถึงเวลาอาหารเย็นค่ะ ซึ่งอาหารมื้อนี้ก็จะเป็นอาหารฝรั่งเศสนะคะ บิบเส้นทางการปั่นของวันพรุ่งนี้กันต่อค่ะ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะปั่นจักรยานที่ Switzerland กันเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะ